สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม ทำอาหารบ้านๆ มาแบ่งปันความอร่อย วันนี้ป้าก็ซื้อปลาสลิดมานะคะ เขาบอกว่าเป็นปลาสลิดแดดเดียวค่ะ กิโลกรัมละ สองร้อยสี่สิบ บาทก็ได้มาหกตัวนะคะ แต่พอมาถึงบ้านแล้วเนี่ยมันเป็นปลาสลิดที่อาจจะยังไม่โดนแดดเลยก็ได้นะคะ อาจจะเป็นปลาสลิดที่เขาเตรียมจะไปตากแดด แต่ว่าช่วงนี้ฝนตกนะคะ คงไม่มีแดดจะตากทีนี้เราจะทำอย่างไร จะทอดอย่างไรนะคะ ให้เก็บไว้ได้นาน แล้วก็ทานกันได้ทั้งตัวเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นก้าง เป็นครีบ เป็นเนื้อนะคะ ซึ่งกรอบนานด้วย ป้ามีวิธีทำ หรือว่าวิธีทอดปลาสลิดให้กรอบนานไว้ทานกันค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำค่ะ นี่ค่ะ ปลาสลิดที่ป้าซื้อมานะคะ เขายังตากแดดได้ไม่แห้งเลยนะคะ ซื้อมาหนึ่งกิโลกรัม ก็ สองร้อยสี่สิบ บาท ทำอย่างไรล่ะ เราถึงจะเก็บไว้ทานได้นานๆนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มจากการไปล้างอีกสักรอบหนึ่งก่อนนะคะ ล้างมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็มาซับให้แห้งค่ะ เมื่อซับจนแห้งแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำไปทอดค่ะ ทอดครั้งแรกเนี่ยเราก็จะทอดแค่พอสุกนะคะ ป้าก็จะบ้างแบบนี้ทั้งสองด้านนะคะ นี่ค่ะ เราจะบ้าง อ่า แบบนี้นะคะ ทำเหมือนกันหมดเลยค่ะ ทีนี้เราก็นำไปทอดกันค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันร้อนก็ใส่ปลาลงไปค่ะ ก็ทอดได้ครั้งละสามตัวเนาะ ค่ะ เราอย่าเพิ่งไปกลับนะคะ ถ้ากลับตอนนี้เขาจะติดนะคะ เรารอให้เขาสุกก่อน เดี๋ยวเขาก็จะร่อนขึ้นมาเองนะคะ เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเอาพลิกกลับตอนนี้ติดติดกระทะแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็น่าจะกลับได้แล้วนะคะ ค่อยๆดูค่ะ อ่ะ กลับได้แล้วก็กลับ ว้าว อันนี้เนื้อหลุดไปหน่อยนึง อ๋อ ค่ะ ป้าก็จะทอดแค่สุกเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะทอดที่เหลือทั้งหมดให้เสร็จค่ะ เราจะทำทอดกรอบเก็บไว้เนี่ยต้องทอดถึงสองครั้งค่ะ นี่ป้าก็ทอดเสร็จแล้วนะคะ สำหรับท่านใดที่ไม่ชอบแบบกรอบๆ ชอบนิ่มๆก็ทานได้เลยนะคะ ตอนนี้แต่สำหรับป้าแล้วเนี่ยจะต้องทำให้กรอบ เพื่อว่าเราจะได้เก็บไว้ทานได้นานๆนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือเราก็พักปลาของเราไว้ให้เย็นก่อนนะคะ แล้วเราก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ปลาของป้าเย็นแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปก็คือจะเลาะนะคะ เอาแต่เนื้อออกมาค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวป้าเลาะจนเสร็จนะคะ แล้วทำที่เหลือจนเสร็จนะคะ นี่ค่ะ ก็แกะเสร็จเรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็นำไปทอดอีกครั้งหนึ่งค่ะ ใช้น้ำมันเดิมนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนเลยนะคะ ต้องให้ร้อนนะคะ ถึงค่อยใส่ลงไปค่ะ น้ำมันร้อนเราก็ใส่ลงไปค่ะ ทีนี้ก็ทอดไปเลยนะคะ พอน้ำมันร้อนแล้วก็หรี่เป็นไฟกลางนะคะ ค่อยๆทอดไปจนกรอบตามที่เราชอบได้เลยค่ะ ค่ะ พอเข้าเหลืองเราก็กลับด้านนะคะ ตรงนี้ความกรอบก็ตามชอบเลยค่ะ ป้าทอดจนเสร็จแล้วกลับมาดูกันนะคะ ค่ะ ป้าก็จะกรอบประมาณนี้นะคะ จะสังเกตว่าเขาไม่มีฟองแล้วค่ะ อันนี้ก็จะใช้ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวป้าทำจนเสร็จค่ะ ทีนี้เราก็จะพักไว้ให้เย็นนะคะ ถึงค่อยเก็บค่ะ ก้างกับครีบต่างๆ ถ้าเราไม่ทิ้งนะคะ เราก็สามารถเอาลงไปทอดไว้ได้ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ปลาสลิดทอดกรอบของป้าก็พร้อมทานแล้วค่ะ นี่ค่ะ เพียงแต่รอให้เขาเย็นนะคะ แล้วก็เก็บใส่กล่องไว้บนโต๊ะอาหารได้เป็นเดือนกันเลยล่ะค่ะ นี่ค่ะ ทั้งก้างทั้งครีบก็ทานได้นะคะ ท่านใดชอบแบบไม่กรอบก็ทอดครั้งเดียวได้เลยค่ะ นี่ค่ะ รอให้เย็นก็เก็บใส่กล่องนะคะ ไม่ต้องเข้าตู้เย็นนะคะ ไว้ในบนโต๊ะอาหารได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ลองทำรับทานกันดูนะคะ และพบกันใหม่เมนูหน้า ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ